คำที่หนึ่ง มีนาคม คำที่สอง เมษายน คำที่สาม พฤษภาคม คำที่สี่ มิถุนายน คำที่ห้า กรกฎาคม คำที่หก สิงหาคม คำที่เจ็ด กันยายน คำที่แปด ตุลาคม คำที่เก้า พฤศจิกายน คำที่10 ธันวาคม